สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันนางณภษร ศรีเจริญ นักศึกษาหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลการค้นคว้าอิสระเรื่อง คุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาค่ะ เราทราบกันดีว่าการศึกษานะคะเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคน และยังช่วยยกระดับวิทยาวิทยาฐานะของคนในสังคมให้สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะคะ การศึกษามีการพัฒ- เอ่อ มีการแข่งขันเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งสาขานะคะเป็นมหาวิทยาลัยในส่วนภูมิภาคนะคะ ที่จะต้องมีการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการบริการให้ดีขึ้นอยู่เสมอนะคะ ดิฉันจึงมีความสนใจที่จะศึกษาคุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อนำผลการศึกษาที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาและยกระดับคุณภาพการบริการ ของของสาขาให้ดีขึ้นนะคะ และยังใช้เป็นแนวทางในการ กำหนดกลยุทธ์และพัฒนาสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งมีการ กำหนดวัตถุประสงค์ไว้นะคะ เพื่อศึกษาคุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และเพื่อเปรียบเทียบคุณภาพการบริการนะคะของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่ที่แตกต่างตามปัจจัยส่วนบุคคลนะคะ และยังเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบคุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่นะคะ การศึกษานะคะมีการตั้งสมมุติฐานไว้นะคะ คือปัจจัยส่วนบุคคลของกลุ่มผู้ใช้บริการในจังหวัดเชียงใหม่ที่แตกต่างกัน จะมีการรับรู้คุณภาพการบริการที่แตกต่างกันค่ะ และองค์ประกอบคุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่ มีความสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างกันค่ะ ขอบเขตของการวิจัยนะคะ ด้านเนื้อหาเราจะใช้ทฤษฎีคุณภาพบริการ ห้า ด้านของพาราสุรมานซัตแฮมและเบอร์รี่นะคะ ในการศึกษาครั้งนี้ ประชากรก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และผู้ใช้บริการในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ระยะเวลาในการศึกษาจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด สี่ เดือนค่ะ กรอบแนวคิดนะคะ จะมี สอง ตัวแปรค่ะ คือตัวแปรต้น ประกอบด้วยปัจจัยส่วนบุคคล หก ด้านนะคะ ก็จะเป็นเพศ อายุ สถานศึกษา ระดับการศึกษาอาชีพ และรายได้เฉลี่ยต่อเดือนค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะก็จะเป็นทฤษฎีคุณภาพบริการ ห้า ด้านนะคะของพาราสุรมานเซตแฮมและเบอร์รี่ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะซึ่งประกอบด้วยความไว้วางใจ ความเชื่อถือได้ ความเอาใจใส่ การตอบสนองทันที และความเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งทฤษฎีนะคะพาราสุรมานและแซดแฮมและเบอร์รี่นะคะได้ให้นิยามของแต่ละด้านไว้นะคะ คือด้านความวางใจได้เนี่ยก็จะเป็นการที่บุคลากรจะต้องมีความรู้ความสามารถนะคะ และความซื่อสัตย์ในการให้บริการค่ะ ด้านความน่าเชื่อถือนะคะ ก็เป็นการที่บุคลากรนะคะ สามารถปฏิบัติได้ตามสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใช้บริการนะคะ ซึ่งจะต้องมีความถูกต้องและสม่ำเสมอค่ะ ด้านความเอาใจใส่นะคะ ก็จะเป็นการที่บุคลากรแสดงถึงความห่วงใย สนใจและตั้งใจที่จะ หาสิ่งที่ผู้ใช้บริการต้องการค่ะ ด้านการตอบสนองทันทีก็จะเป็นการแสดงความปรารถนานะคะ ที่จะให้ความช่วยเหลือต่อผู้ใช้บริการค่ะ ด้านความเป็นรูปธรรมนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ ก็จะเป็นพวกสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่ผู้ใช้บริการรับรู้ได้ด้วยสัมผัสทั้งห้าค่ะส่วนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ จากทั้ง แปด ท่านนี้นะคะ จะมีความสอดคล้องกับงานวิจัยครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่า พวกท่านเนี่ยได้ศึกษาถึงคุณภาพการบริการของธนาคารสถานศึกษาและในส่วนของการท่องเที่ยวค่ะ ด้านส่วนวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ ประชากรที่เรากำหนดไว้ก็คือกลุ่มนักศึกษาปริญญาตรี ปริญญาโทและผู้ใช้บริการนะคะ ซึ่งทั้งหมดจำนวน สี่ร้อย คนค่ะ การกำหนด การกำหนดกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะทำแบบหลายขั้นตอนค่ะ โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบกำหนดโควต้านะคะ แบ่งระยะเวลาการเก็บออกเป็น สอง สัปดาห์ สัปดาห์ละ สองร้อย คนค่ะ จากนั้นจะทำการแบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ คือกลุ่มผู้ใช้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์จำนวน ยี่สิบ คนนะคะ และกลุ่มผู้ใช้บริการในวันเสาร์และอาทิตย์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ เนื่องจากมีการเรียนการสอนจึงผู้ใช้บริการจึงมีจำนวนมากนะคะ จากนั้นทำการสุ่มตัวอย่างโดยเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่ายค่ะ ก็คือ เลือกเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่กำหนดไว้นะคะ เราจะใช้แบบสอบถามนะคะในการทดสอบในการเก็บข้อมูลค่ะ แล้วทำการทดสอบ ไอ โอ ซี จากผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดทั้งหมดจำนวน สาม ท่านนะคะ และทำ try out เพื่อหาค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามนะคะ ซึ่งค่าที่ได้จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราจะใช้สถิติเชิงพรรณนานะคะ เพื่อหาค่าร้อยละค่าความถี่ในการศึกษานะคะ ด้านประชากรศาสตร์ และใช้สถิติเชิงปริมาณนะคะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เพื่อศึกษาถึงคุณภาพการบริการทั้ง ห้า ด้านค่ะ และเราจะใช้สถิติเชิงอนุมานนะคะ ในการทดสอบสมมุติฐานเพื่อหาค่าความแตกต่างค่ะ โดยใช้วิธี T-test และ One Way ANOVA นะคะ เมื่อพบความแตกต่างเราจะใช้วิธี แอล เอส ดี เพื่อทดสอบความแตกต่างรายคู่ค่ะ แต่เมื่อไม่พบความแตกต่างเราจะทำการทดสอบสมมุติฐานข้อสองนะคะ เพื่อหาความสัมพันธ์ โดยใช้วิธีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลและการอภิปรายผลนะคะ ด้านประชากรศาสตร์ค่ะ จากกราฟนะคะจะแสดงถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการนะคะ คิดเป็นร้อยละของจำนวนประชากรทั้งหมดค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้ใช้บริการส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นนักศึกษานะคะที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสองห้า และกำลังศึกษาต่ออยู่ในระดับปริญญาโทคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสองห้า ค่ะส่วนใหญ่นะคะเป็นเพศหญิงที่มีอายุระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี สถานภาพโสด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาชีพรับราชการและรัฐวิสาหกิจ มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะคะ ซึ่งผลการศึกษาทำให้เราทราบว่านะคะ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ เป็นกลุ่มผู้ใช้เป็นกลุ่มที่ทำงานแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของราชการรัฐวิสาหกิจนะคะซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในการเพิ่มความรู้ทักษะในสายการปฏิบัติงานค่ะ ส่วน คุณภาพการบริการของสาขานะคะ ผู้ใช้บริการเห็นว่าสาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีคุณภาพการบริการที่ดีมากที่สุดนะคะ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงถึง สี่จุดสองสี่ ค่ะ แต่เมื่อพิจารณาในแต่ละด้านนะคะ ด้านความน่าเชื่อถือ ด้านความเอาใจใส่ และด้านการตอบสนองทันที จะมีคุณภาพบริการที่ดีมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามีค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสามหนึ่ง สี่จุดสามศูนย์ และ สี่จุดสองแปด ตามลำดับค่ะ ส่วนด้านความวางความวางใจได้นะคะจะและความเป็นรูปธรรมเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ดีมาก ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด สี่จุดหนึ่งสาม ค่ะ เป็นเพราะว่า เจ้าหน้าที่นะคะมีการเอาใจใส่ต่อผู้ใช้บริการนะคะ และยังคอยให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆได้อย่างตรงประเด็นนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะยังให้บริการด้วยความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นกันเองต่อผู้ใช้บริการค่ะ และอีกทั้งสาขานะคะยังมีการบริการด้านสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะคะ มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านระบบออนไลน์ให้นักศึกษาทราบนะคะ ได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อเปรียบเทียบนะคะ เมื่อเปรียบเทียบการรับรู้คุณภาพการบริการของกลุ่มผู้ใช้บริการนะคะ จะเห็นว่าผู้ใช้บริการที่มีปัจจัยส่วนบุคคลที่ต่างกัน จะมีการรับรู้คุณภาพการบริการไม่แตกต่างกันค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นว่าค่าซิกนะคะที่ได้เนี่ยจะมีค่ามากกว่า ศู จุดศูนย์ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าผู้ใช้บริการทุกคนนะคะ จะได้รับการปฏิบัติจากบุคลากรในระดับเดียวกัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน คือบุคลากรเนี่ยจะไม่เลือกปฏิบัตินะคะ มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้บริการ ให้บริการด้วยความกระตือรือร้นนะคะ และยังมีการเอาใจใส่นะคะ ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ การให้บริการนะคะ ก็เป็นไปด้วยความสุภาพค่ะ รวดเร็ว ตรงตามความต้องการ และการให้บริการก็เป็นมาตรฐานเดียวกัน ผู้ใช้บริการนะคะ ก็จะได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกของสาขาเนี่ยเหมือนกัน ผู้ใช้บริการทุกคนนะคะ จึงมีการรับรู้คุณภาพการบริการไม่แตกต่างกันค่ะ จึงปฏิเสธสมมุติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบคุณภาพการบริการนะคะ องค์ประกอบคุณภาพการบริการของสาขาทุกคู่นะคะ จากภาพจะเห็นว่ามีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เป็นบวกนะคะ ซึ่งแสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณภาพบริการเนี่ยทุกคู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ จึงสอดคล้องกับสมมุติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ ซึ่งคุณภาพบริการด้านการเอาใจใส่ ด้านการตอบสนองทันที และด้านความน่าเชื่อถือนะคะ มีความสัมพันธ์กันอยู่ในระดับมากค่ะ แสดงให้เห็นว่านะคะ การที่ผู้ใช้บริการนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสาร การแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็ว ตรงตามความต้องการ ผู้ใช้ผู้ใช้บริการเนี่ยจะมีการรับรู้ถึงการเอาใจใส่จากเจ้าหน้าที่นะคะ ในด้านของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งการแสดงออกเหล่านี้นะคะ จะทำ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือจากผู้ใช้บริการด้วยนะคะ ถือได้ว่าการหรือว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้บริการไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่หน่วยงานนะคะ มีการพัฒนาระบบการเรียนการสอน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ผู้ใช้บริการได้ทราบล่วงหน้า ก็จะเป็นการแสดงถึงคุณภาพการบริการด้านความเป็นรูปธรรม แล้วนะคะ ยังสามารถสร้างความน่าเชื่อถือ และแสดงออกถึงความเอาใจใส่ต่อผู้ใช้บริการนะคะ ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งผลการศึกษาครั้งนี้จะสอดคล้องกับงานวิจัยของพรประภา ชัยอนุกูลในปี สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ ผู้ใช้บริผู้ผู้วิจัยนะคะ ขอเสนอแนะนะคะ ว่าสาขาเนี่ยสาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่ ควรมีการปรับปรุงคุณภาพการบริการให้ครบทั้ง ห้า ด้านไปพร้อมๆกันนะคะ และควรศึกษาเกี่ยวกับความพึงพอใจในการใช้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของนักศึกษา ควรศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการดำเนินงาน เพื่อเป็นไป เพื่อใช้พัฒนาในการดำเนินงานในด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และควรศึกษานะคะถึงปัจจัยอื่นที่ส่งผลต่อการรับรู้คุณภาพการบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลครบทุกด้าน และนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษานะคะ ไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพบริการให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ